นะครับผม
ครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องไอเทมสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า ครับผม
อ่าอยู่ตรง
กับ PIGER WORKS สิบหก AWA Christmas Edition ครับผม
แน่นอนครับ ตัวนี้จะเป็นไอเทมพิเศษนะครับ ส่งท้ายปีของ PIGER WORKS
ครับผม
มาพร้อมกับผ้าสุดพิเศษด้วย
ครับผมเป็นการรวมกันของสอง combination ระหว่าง AWA Shoai นะครับผมผ้า Natural Indigo จากญี่ปุ่นครับผมกับ
ครับผม
Christmas Edition
อ่า
ที่มีสีสันสดใสสีเขียวแดง เราค่อยๆไล่ไปทีละส่วนดีกว่าไหมครับพี่หนึ่ง
ได้เลยครับผมนี่ให้ดู
โอเคตั้งแต่ชื่อรุ่นของมันเลย
คำว่าอาวะถูกย้อมในรูปแบบครามธรรมชาติจากจังหวัดโตกุชิมะประเทศญี่ปุ่น
ครับผม
โดยครามที่โตกุชิมะเนี่ยครับเขาก็จะปลูกกับใกล้แม่น้ำนะครับลุ่มแม่น้ำโยชิโนะ
ลุ่มแม่น้ำ โยชิโนะนะครับผม
ตรงนี้นะครับ ดินตรงตรงจุดนี้มันค่อนข้างที่จะปลูกตรงตัวครามตรงนี้ได้ดีนะครับ
ครับแต่อย่างที่เรารู้ก็คือครามเนี่ยมันจะไม่ได้ชอบอากาศหนาวอย่างอย่างถ้าบ้านเราเนี่ยครามก็จะอยู่ในภาคอีสานเนาะนิยมปลูกครามแต่ว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยจะมีอากาศแบบค่อนข้างสวิงซึ่งครามเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีผลผลิตตลอดทั้งปี
ใช่ อ่า อ่า ใช่ใช่
ซึ่งก็เรียกได้ว่าหายากมากๆ
ทำให้ผ้าที่เป็นรูปแบบอาวะโชไอเนี่ยครับมีค่อนข้างน้อยแล้วก็ทำได้ค่อนข้างน้อย
อืม ทำได้ยากเพราะอันนี้เป็นการย้อมครามธรรมชาติด้วยการเทคนิคการย้อมมือเลย
ครับผม
ซึ่งผ้าเนี่ยมันจะมีความพิเศษมากๆด้วยทั้งตัว Natural Indigo ของอาวะเนี่ยครับมันจะมีความน้ำเงินที่มีความ
ครับผม อ่าเดี๋ยวผมกางให้ดูครับ
สดแล้วก็เข้มลึกมีมิติที่สวยงามมากๆอ่า
แจมด้วยได้ไหม
บอสโอนะครับผม
ได้ครับ
ขอแจมด้วยได้ไหมถึงไหนแล้ว
โอ้อันนี้เซอร์ไพรส์อันนี้มาจากไหนครับเนี่ยเชิญครับ
ประมาณนี้ดีไหม
ครับยินดีครับ
นี่เลยครับบอส
สวัสดีครับทักทายเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมขอพูดถึงคำว่าอาวะโชไอหน่อยนะครับจริงๆคำว่าอาวะโชไอเนี่ย
ได้ครับ
ครับ
มันมาจากคำว่าอาวะโช
ครับ
แล้วก็ เอ ไอ ตัวคำว่าอาวะคือเป็นชื่อแคว้นของโตกุชิมะเป็นชื่อในอดีตของ
ครับผมชื่อในอดีตนะครับ
ของของจังหวัดโตกุชิมะนั่นเองนะครับคำว่าโชก็คือเก่าดั้งเดิมอ่า
ครับผม
เอ ไอ คือ Natural Indigo เพราะฉะนั้นการย้อม Natural Indigo ในแบบวิธีดั้งเดิมจากจังหวัดโตกุชิมะก็เลยเป็นครามที่มีชื่อเสียงไม่ใช่แค่ในญี่ปุ่นนะครับก็ถือว่าเป็นในระดับโลกเลยเอ่อเดี๋ยวฝากให้หนึ่งและหมีรีวิวถุงตัวอาวะโชอันต่อนะครับแล้ว
ครับ ครับ
ได้ครับ
ก็เพื่อนๆสงสัยอะไรก็ถามน้องๆทั้งสองคนได้
ได้ครับ
ครับผม
นะครับโอเคโอเคครับขอบคุณครับทุก
ได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณบอ
คนครับ
ผม
สมากครับ
สวัสดีครับ
มาต่อกันที่ส่วนอื่นๆกันบ้างครับพี่หนึ่งนอกจากผืนผ้าที่มีความพิเศษมากๆแล้วเนี่ยการตัดเย็บก็ยังมีความพิเศษมากๆเช่นกัน
ครับผมครับ ครับผม ครับผม
มีการนำธีมของ Christmas Edition นั่นก็คือการเล่นด้วยคู่สีเขียวแดงครับผมสีสันที่มีความสดใสนั่นเอง
อ่า นี่นี่ ครับผมจุดเด่นๆเลยเนี่ยมันจะอยู่บนอาร์กระเป๋าหลังครับของสองข้างเนี่ยจะถูกเดินด้วยด้ายนะครับอ่าสีแดงและสีเขียวพันอยู่นะครับอ่าพันกัน
เป็น อ่าพันกันครับผมก็คือเรานำด้ายสองสีเนี้ยมาพันกันแล้วก็ทำเย็บเดินลายด้วยจักรเข็มเดี่ยวเดินลายด้วยมือเลยครับผมวาดด้วยมือแล้วก็เดินลายด้วยมือป้ายแถบก็เป็นป้ายสีเขียวตัวอักษรสีแดงก็เป็นป้ายแถบที่เราใช้กับ Christmas Edition นะ
แล้วก็ตรงที่เป็นจุดห่อนะครับของกางเกงเนี่ยก็จะมีการตัดด้วยสีส้มนะครับสีส้มเสร็จแล้วก็ตรงตรงกลางนี้ก็จะเป็นสีแดง
ครับผม อ่า ตรงกลางก็จะเป็นสีแดงนะครับผมด้านหน้าที่มีการเล่นสีคริสต์มาสก็จะมีตรงบริเวณปากกระเป๋าเหรียญครับ
นะครับ นี่
coin pocket ตรงห่อที่พี่หนึ่งพูดถึงไปก็คือด้านนอกที่เป็นสีแดงใช่ไหมครับด้านในเนี่ยก็มีการใช้สีเขียวในด้านล่าง
อ่า ใช่ครับ ขาใน ครับผมขาในเป็นสีเขียวนี่เขียวเขียวธีมคริสต์มาสสดใสเลยนี่
ที่ปลายขาลูกโซ่นะครับผมก็เป็นการเล่นคู่สีเขียวแดงอีกเช่นกันก็เป็นลูกโซ่ไข่ปลาด้วยจากวินเทจ
ลูกโซ่
Union Special นะครับ
นี่แล้วก็ด้านบนเป็นด้ายแดงด้านล่างเป็นด้ายเขียว
อ่าครับผมสวยเลยนะและริมริมของตัวผ้าวาของตัวนี้ก็จะเป็นริมสีแดงครับผมก็ตัดกับสีเขียวแดงสวยงามเลย
ริมสีแดง นี่เลยโพงแน่นๆนะครับมาพร้อมกับคู่สีขาวแล้วก็เป็นแดงเขียวนี่โพงด้านในด้านข้างแล้วก็ตรงสาบกระดุมสีเขียวเดี๋ยวพลิกด้านนี้ให้ดู
ได้เลย สีเขียว มีความสดใส
ผ้าด้านในที่เป็นผ้ากระเป๋าผ้าซับแซมตัวเนี้ย
ครับผม
เราดึงธีมของอารมณ์ของเทศกาลคริสต์มาสเข้ามาใส่อย่างเต็มๆเลยผมมองไว้เหมือนแบบพวกกระดาษห่อของขวัญต่างๆไว้เหมือนแบบ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่เหมือนเหมือนเหมือน
ป้ายหนังสำหรับรุ่นนี้แน่นอนเราผลิตมาแค่ยี่สิบห้าตัว
ยี่สิบห้าตัวครับผม
ความพิเศษคือเราขึ้นบล็อกใหม่
อ่าเป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดเลย
นะครับ จุดแรกเลยที่เห็นชัดก็คือคำว่าสิบหก
อ่าครับผม
น้ำหนักสิบหกออนซ์นะครับแล้วก็คำว่าอาวะ
ครับ
เฉดสีที่ใช้ตรงนี้เป็นเหมือนแบบเฉดสีน้ำเงิน indigo ครามธรรมชาติด้วยนะครับ
อ่าใช่ครับผมก็จะมีการเล่นอย่างตัวตัวนี้น้ำเงินเนาะ
ครับผม
ซึ่งมันจะไป match เนี่ยสีจะมีความใกล้เคียงกับตัวผ้าอาวามากๆครับผมรวมไปถึงการใช้สีเขียวแดงในสไตล์คริสต์มาสอยู่แล้วนะครับผม
ครับผม ครับผมมีกวางเรนเดียร์สองตัวอยู่ทางด้านนี้นะครับเราทำการสกรีนสีไปบนตัวป้ายหนังก่อนป้ายหนังนี้จะเป็นป้ายหนังวัวนะครับผมนำเข้า
อ่า ครับผม จากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นใช่แล้วนะครับปั๊มทับลงไปทีนึง
นะครับผม อ่าปั๊มลึกนะครับผมเรียกได้ว่าน่าเก็บสะสมรวมไปถึงน่าใส่ด้วย
เม็ดบนนะครับ
เม็ดบนนะครับผมก็จะเป็นกระดุมเนื้อเงินแท้ครับหล่อแล้วก็ขัดแต่งด้วยมือนะครับตามสไตล์ของ
นี่ ครับผม
PIGER WORKS อยู่แล้วแต่ว่ามีการเพิ่มการเทคนิคการใส่สีลงไปก็จะเป็นสีเขียวแดง
ผมแอบปิดเม็ดกลางเอาไว้แต่ว่าอันนี้โชว์แล้ว <laughs> ปิดไม่
โอเค ปิดไม่มิดความพิเศษความสวยงามปิดไม่มิดอย่างที่เราบอกครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายของปีเนาะเป็นรุ่นส่งท้ายปี
ครับ
สองพันยี่สิบห้า เราก็มีการรวบรวมกระดุมต่างๆ material ต่างๆที่เรามีการใช้ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับมา
ครับผม
ไว้อยู่ในกางเกงตัวนี้เม็ดกลางทั้งสี่เม็ดเนี่ยไม่ซ้ำกันเลย
อ่า ไม่ซ้ำข้างบนเนี่ยตัวนี้อันนี้จะเป็นทองเหลืองของเรา
ครับผม อ่าตัวนี้จะเป็นทองเหลืองกลึงครับผมแล้วก็นำมาชุบสี
ครับผม ใช่แล้วถัดมานะครับนี่เห็นสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินลักษณะนี้
ครับ ไทเทเนียมนำมาเผาไฟนะครับผมให้เป็นสีฟ้าตัวเม็ดที่สามนะครับผมก็จะเป็นโลหะอลลอยนะครับผมนำมาผ่านการเทคนิคการยิงทรายให้มีความสีออกเทาๆด้านๆตัว
ไทเทเนียม เม็ดสุดท้ายนี่จะเป็น
mix alloy ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกระดุมที่มีความสีออกเงินๆ
ครับผม เงินเงินครับผม
ครับผมมีความสวยงามเข้ากับผ้าอาวะ
เท่านั้นยังไม่พอผมก็จะไล่ไปที่
rivet กันบ้างครับผม
rivet กันบ้างนะครับตรงนี้ก็จะมีความหลากหลายเลยเช่นกันนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นอลลอยที่เป็นสีเทา
อ่า สีเทาด้าน
วัสดุโลหะบอน
ทองแดงพ่นทรายครับแล้วก็ตัวนี้เป็นทองเหลืองชุบสี
ครับ ชุบสีเนี่ยพวกนี้มันจะอยู่ในรุ่นต่างๆนะครับที่เราทำมาตลอดทั้งปีเลย
อ่าตัวนี้ก็เป็นทองเหลืองพ่นทรายแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น mix alloy
ใช่แล้วนะครับ
นะครับ
มันจะมีความเป็น ความสดใสของในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับรวมถึง story ที่เราบอกนะครับ
อ่าครับผม
เรื่องราวการทำงานของเราใส่ detail เข้าไว้บนรุ่น สิบหก AWA อาวะ ตัวนี้ Christmas Edition สองพันยี่สิบห้า ครับกางให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งก็คือนอกจากสีครามที่เป็นย้อมธรรมชาติแล้วรุ่นนี้ก็มี
ได้
texture เป็นโซราบี้ด้วยนะครับบนตัวเส้นด้ายที่ทอมานะครับ
ครับผม
พูดถึงราคาสำหรับรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งห หมื่นสามพันเก้าร้อยบาทนะครับผม
อ่าครับผม
โดยรุ่นนี้นะครับจะผลิตในทรงขายาวของเรา
ขายาวนะครับผมทำได้ทุกทรงครับยกเว้น
ครับผม
number สิบ แล้วก็ number สิบเอ็ด ด้วยข้อจำกัดของผ้านั่นเอง
หรือว่าจะปรับสัดส่วนที่เพื่อนๆต้องการก็สามารถปรับได้นะครับ
อ่า อ่าครับผมก็รุ่นนี้จะผลิตทั้งหมดเพียง ยี่สิบห้า ตัวเท่านั้นครับผมเปิดรับสั่งซื้อในวันเสาร์ที่
ยี่สิบห้าตัว
ยี่สิบ ธันวาคม เพื่อผลิตพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้าซึ่งเป็นวันคริสต์มาสก็จะจะส่งให้ทุกท่านเนี่ยได้ใส่กันในช่วงปีใหม่เลยนะครับผมจะส่งวันที่
ครับผม อ่า
ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมพอเราเย็บในวันที่คริสต์มาสใช่ไหมทีมช่างของเราก็จะใส่เสื้อสีเขียวใส่หมวกซานตาคลอสสีแดงเรียกว่าเย็บกันในธีมคริสต์มาสเลยในโรงงานของเรานั่นเอง
อ่า อืม นี่ ผมผมก็ต้องใส่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ครับผมเรียกว่าหมูเสือซานต้าของเราก็ทำของขวัญสวยๆดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับผม
ครับ อ่า ครับผม
รุ่นนี้นะครับสำหรับช่องทางนะครับในการสั่งจองของกางเกงยีนในรุ่น สิบหก เอ ดับเบิลยู เอ AWA Shoai Christmas Edition นี้นะครับ
อ่า ครับผม
ก็จะมีช่องทางออนไลน์นะครับ Official Page ของ pigerworks นะครับ
นะครับ ครับผมทุกช่องทางเลยครับ Facebook Line นะครับ Instagram เข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมรวมไปถึงช็อปครับผมที่ถ้าหมูเสือก็จะมีกางเกงตัวนี้มีกางเกงตัวให้ชมให้ด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็เพื่อนๆที่สะดวกนะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็สามารถเข้าไปจองได้ครับผม
โอเคได้ครับผมก็น่าจะครบถ้วนครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านครับผมผมรวม
ผมขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ